เอออ้าว เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่ยอดเขาสูง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เมตรอยู่ตรงนี้ฮะสาเหตุที่ข้าพเจ้าตามมาเพราะเนื่องจากว่าตอนในเวลานี้คุโรเนโกะกำลัง อ่าไลฟ์อยู่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมมายังไงเนี่ย <laughs> อยู่ดีเราก็ได้ที่ไต่เขามาอยู่ในมือแล้วนะฮะเราก็เราว่าเราก็จะไปตามคุโรเนโกะถึงข้างบนนะฮะแต่ถ่ายจริงเราไม่รู้ว่าเราจะไปไต่ถึงไหนนะฮะเราก็พยายามให้เต็มที่นะฮะซึ่งเราไม่ได้มาคนเดียวนะฮะเพราะว่าเรามากับ นี่อาจารย์เอเลนเบเกอร์ <laughs> ตามมาด้วยนะตามมาสมทบโอเคอย่างที่บอกนะฮะตอนนี้เขาสูง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะซึ่งคุโรเนโกะก็ไต่ล่วงหน้าไปแล้วพอดีแอบดูไลฟ์เข้ามานะฮะก็เดี๋ยวเราอาจจะพยายามตามคุโรเนโกะไปนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าจะไปถึง ตรงไหนนะฮะเดี๋ยวเราก็จะพยายามถ่ายเรื่อยๆแล้วกันนะฮะโอเคไปเนี่ยแล้วเขาบอกว่ามี ดี แอล ซี ด้วยนะ <laughs> ดี แอล ซี เป็นดาวอังคาร <laughs> โหดร้ายมากเนี่ยเดี๋ยวดู สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เมตรคือความสูงทั้งหมดของหินก้อนนี้นะฮะโอเคอ๋อเนี่ยมีคนมีคนไต่ขึ้นไปแล้วตรงเนี้ย มีคนไต่ขึ้นไปแล้วหนึ่งคนนะฮะ แล้ว เหมือนใครใครกำลังร่วงลงมาไม่รู้ตรงนู้นอะเวลาดีที่สุดเหรอ ซินเซลดินสามสิบแปดนาทีโอเคแล้วก็คนที่ใช้เดสก์ท็อปหนึ่งชั่วโมง <laughs> โอ้โห หกพัน เมตร base camp หนึ่งสูง หนึ่งพันสามร้อย เมตรใช้เวลาทั้งหมด สามสิบถึงหกสิบ นาทีขึ้นไปขึ้นไปนี่คือเบลอแล้วอะ base camp สอง สามพันสองร้อย เมตรใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแต่ทีเนี้ยคือเรา เราจะพยายามไต่ให้ได้ถึงแค่ base แรกก่อนนะฮะโอเคเราจะเริ่มไต่ไงดี เอ๊ะ equip เหรอ อ๋อ เฮ้ยโอเคมาละ นี่ไงเอามาละ แล้วเราจะไต่ยังไงอะเดี๋ยวนะ เออ ฮะ อ๋อโอเค โอ้ยโอ้ยหล่นหล่นหล่นเอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเข้าใจแล้วทำไมถึงทำไมถึงเหนื่อยกันโอ้โห
คนมันไม่มีคีย์บอร์ดเฮ้ยคนมันใช้คีย์บอร์ดเล่นพี่มัน
มันเล่นยังไงวะ <laughs> แต่ใช้คีย์บอร์ดฮะ เอ้ย เอ้ยเอ้ย โอเคเข้าใจแล้วทำไมถึงเหนื่อยโอเคเราจะ รีบไต่ไป
เดี๋ยวขอไปหาปุ่มก่อนแล้วกันนะว่ามัน
คือ ได้ได้ได้ โอเค เราจะรีบไต่ขึ้นไปเรื่อยๆก่อนนี่เรามีเรามีคุณเลซี่คอย คอยให้กำลังใจเราอยู่ข้างๆนะฮะ โอ้โห my god ถ้าจะส่งขนาดนี้ แต่นะ ขอหา หาที่ยืนก่อน ตายไปไงวะเนี่ย ชึบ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  เราก็จะเริ่มเมื่อยแขนทีละนิดทีละนิด แต่ที่แน่คือสติเราต้องมั่นตั้งมั่นนะฮะ มือหนึ่งอ่า เราใช้นิ้วกลางในการกดจับไอตัวที่ไต่นี้ไว้นะฮะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้กด trigger เนี่ย กด trigger ในการเกาะนะฮะชึบเอ่อโว้สูงว่ะ สูงว่ะ my god เราจะไต่ไปยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยฮะฮะฮะเฮ้ยเฮ้ยโอเค เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเราจะพักอยู่ตรงนี้ก่อน Holy shit โคตรสูงเลย โคตรสูงเลยคุณผู้ชม แต่ที่เนี้ยคือ อ่า คุเรเนโกะน่าจะไปไกลมากแล้วเรื่องใครบินได้วะนั่นน่ะดูกันเนี่ยนี่คือนี่คือวิธีการเรียกของนะฮะ ก็คือให้เรากด อ่า กดไอตัว grip ตัวจับเนี่ยฮะ ปิ้ง ก็คือเราต้องเอามือไว้ข้างหลังก่อน เพราะว่าเขาจะเก็บอุปกรณ์ไว้ที่ข้างหลัง ดิง ดิง นี่เอามาอย่างนี้ ตอนนี้เราไต่ไปแล้วสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดจึกอย่างเงี้ย จึกอย่างเงี้ยสามสิบเจ็ดครั้งแล้วนะฮะ ส่วนอาจารย์เอเลนตอนนี้ยังอยู่ข้างล่างอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำไงดีให้คุณผู้ชมเห็นง่ายๆ งั้นเราจะเอากล้องไว้ข้างๆแล้วกัน เนาะ เห็นเนาะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อ โอเค ฮึบ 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 โอเค อย่างที่เห็นนะฮะ คือเรา เราต้องรีบไต่ขึ้นไป แบบอย่างเงี้ย ไต่ข้างๆไปก่อน โอเค โอเค มันต้องมีให้ให้เรายืนบ้าง อะไรบ้าง นะฮะ อ่ะ อ่ะ ชิด ข่าวเรืออะไรวะเนี่ย ไต่ยากยาก โอ้ ฟัก มันจะใช้เวลานานแค่ไหนก็ตาม โอ้ my god เดี๋ยวนะ อ่า ชิด
แล้วแล้วอารมณ์ไหนมาเป็นมุมยากเนี่ยครับพี่
โอ้ ไม่รู้ พี่ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกนี่แหละ ฮัลโหล ใจเย็นนะ กำลังหาอยู่ว่ามันจะ โอ้โห my god อะไรวะเนี่ย หลังคาเหรอ เดี๋ยวนะ อ้าหล่น ชิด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 
ทางนี้พี่ทางนี้ไต่ข้างๆสิพี่มาข้างๆข้างๆขวา
แป๊บ แป๊บ แป๊บหนึ่งกำลังไต่ไป เดี๋ยวนะ เฮ้ย อือหือไต่เข่ากันอ้า
เย้ขึ้นได้แล้ว
ไต่เข่าขั้นเทพ เดี๋ยวนะ คือมาพักคือมาพักตรงนี้กัน โอ้ยแทบแย่ เกือบแย่เหมือนกันนะเมื่อกี้ เมื่อกี้มีมีความหล่นแบบหล่นพืดพืดไปด้วยนะฮะ โอเค โอ้ยเหนื่อย เดี๋ยวนะ ขอ ย้ายมุมกล้องแป๊บนึง น่าจะได้ น่าจะได้เห็นง่ายๆหน่อย โอเค ไปต่อ เดี๋ยวนะ ฮึบ อ้าว ฮึบ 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 แล้วเมื่อไหร่จะ จะเจอ คุโรเนโกะกันเนี่ยโห อยากสูง Holy sh- Holy shit เดี๋ยวนะ ขอเกี่ยวมือไว้ก่อนนะ แล้วก็ เนี่ยคุณผู้ชมดู ดูความสูงซะก่อน <laughs> บ้าไปแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะเอากล้องไว้
โอ้ตามมา
ข้างหลังตรงนี้แล้วกัน
หมดแล้ว
ดูได้หลายมุมมอง ฮะ
จ้อยผมบ้าฮัลโหล
ไม่เห็น อยู่ไหน โอ้ ไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราไม่เห็นอาจารย์เอเลนแล้วนะฮะ แต่ได้ยินเสียงแว่วๆอยู่ เดี๋ยวเราจะ จะค่อยๆไต่ไป นะฮะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมยังคงตาม ตามข้าพเจ้าอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ปัญหาคือเราจะอยู่ตรงไหนดี โอ้โห อืม my god
ไถ่ข้างๆมาเอาพี่ข้างๆมา
เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ขอหาที่ ที่เบรกก่อน แป๊บนึง แป๊บนึง บอกเลยว่าเรา ถ่ายได้แบบหลายมุมมากตอนนี้ เดี๋ยวนะ ขอไต่ขึ้นมาตรง โอเค อยู่ในพื้นที่ อยู่ที่พื้นที่ปลอดภัยแล้ว ตอนนี้เป็น safe zone อยู่นะฮะ เนี่ย ตอนนี้อาจารย์เรนเขา กำลังไต่ขึ้นไปนะฮะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาเป็นมุมมอง มุมมองข้าพเจ้าก่อน เราต้องไป ไปทางไหนต่อเนี่ย ไปทางนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะ โอเค
ขึ้นเรื่อยๆพี่
ได้
เดี๋ยวหามุมก่อนแป๊บนึง
ฮะ
พี่นี่นี่ก้อนนี้ก้อนนี้
ได้ไหม
ทางนี้สิพี่ฮัลโหล
แต่กำลัง กำลังกระดึบกระดึบกัน ไต่ได้ยังไงวะเนี่ย ไต่จากด้านข้าง โอเค อ๋อ ไต่ตรงนี้ไปเหรอ โอ้โห my god โอเค ไปต่อ ฮึบ ไอที่เมื่อยไม่ใช่เมื่อยแขนนะ เมื่อยคอ เรา อย่างที่บอกฮะ เราจะเบรกแค่แคมป์แรกก็พอนะฮะ น่าจะใช้เวลา
เลี้ยวไปทางซ้ายหน่อยทางซ้ายหน่อย
ทางซ้ายใช่ไหม โอเค เราจะ เราจะตามอาจารย์เรนไปนะฮะ แต่ข้อดีของ ของการไต่ ไต่หน้าผาครั้งนี้ก็คือเรา ไต่ยังไงก็ได้ ทิศ ทิศทางไหนก็ได้นะฮะ โอเค โอ้โห my god เออ อ้าว เอ้ย ชิต โอ้ โอ้ fuck แค่ ไอ เดี๋ยว มันไม่เกี่ยว แป๊บนึง ไอ้ ไต่เข้าไปได้ไงเนี่ย อ้า เสียวมาก มีความ เขาเรียกว่าอะไรนะ เสียวในชีวิตจริงมากตอนนี้ อืม Holy shit เสียวจริง แล้วจุดพักมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โห my god มันต้องมั่นใจว่า อ้าอุ้ย โอ้ ชิต เดี๋ยว ทำไมมันไม่เกาะให้ ฮัลโหล โอ้ยไต่ไม่ได้ด้วยอ้าวเฮ้ย อ๋อ เวลา ตรงนี้ collider มันไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้นั่นหรอก เรา เราเกือบแล้วเมื่อกี้ มัน มันเหมือนบางจุดมันกด มันกดไต่ไม่ได้ นะฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้องไต่ไปทางด้านข้างก่อน ต้องไต่ด้านข้างก่อน มีความต้องเช็คด้วยนะ ว่า ว่ามันเกาะจริงหรือเปล่า เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราพักตรงนี้ก่อน แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ เออ ฮึบ
ฮัลโหล
My god
แวะเรามาหา
หล่นลงมา หล่นสองรอบนะเมื่อกี้ เดี๋ยวดูสิ My god นี่เราไต่มาสูงขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ชีขาสั่นในชีวิตจริงมากตอนนี้เพราะว่ามันต้องยืนไง มันต้องยืนไต่ แล้วเราต้องไปทางไหนต่อเนี่ย หึ มีเสียงใครด้วย
อ่าก็ไต่ เอ๊ะ
อ้าว มีคนร่วงไปแล้วอ่ะ มีคนร่วงไปแล้ว ตายแล้ว เราจะรู้เลยว่าคนไต่เขาเขา เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ความพยายามมากขนาดไหนในการไต่เขาพวกนี้
พี่ไต่มาทางเนี้ยบอกว่าไต่ไต่ขึ้นยากมากตรงเนี้ยตรงที่พี่กำลังไต่ขึ้นไปเนี่ย
ใช่ ซึ่งมันเป็นจุด ซึ่งเป็นจุดไม่กี่จุดที่มันให้จึกได้ เดี๋ยวนะ แล้วเราต้องไปจากทางไหนวะเนี่ย ประเด็นคือมันไม่มีไกด์บอกไง ว่าเราต้องไต่ไปทางไหนยกเว้นแต่ต้องยกเว้นแต่คนที่ไต่เขาบ่อยๆอ่ะ จะรู้ นะฮะ เราจะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ได้พูดอะไรแปลว่า หมดแรง โอเค เหมือนจะเห็นเป็น อ่า texture ทะลุได้ ใช่ไหม ใช่ โอ้ยหิวข้าว
เนี่ยพี่มาทางผมเนี่ยเห็นปะ
พยายามอยู่แป๊บหนึ่งกำลัง อ้ายเสียว เขาเสียวเลยตอนนี้ อ่ะ โอ้ชิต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  ไม่น่ามองเลย เดี๋ยวนะ คือถ้าคนเล่น พี ซี อ่ะจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าคนเล่นเล่น วี อาร์ ตอนนี้คือแบบ โอ้โห ขาสั่น
อยู่ไหนวะพี่
ไม่รู้ แป๊บนึง เริ่มเห็นแสงสว่างจากข้างนอก
พี่โจมาเขาไม่ได้เห็นแล้วหาทางออกมาให้ได้แล้วกัน
พยายามอยู่ แป๊บนึง เฮ้ย
ได้ยินได้ยินเสียงพี่โจนะได้ยินเสียงพี่โจนะแต่หาตัวไปเจอไม่เจอเอ้ย
นี่ นี่ <coughs>
นี่ไง
เห็นละ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ยยืด ยืด โอ้โห เท่าไหร่แล้วเนี่ยสองร้อย สองร้อยเมตรใช่ไหม โห บ้าบอที่สุดในโลกโอเคคุณผู้ชม
นี่นี่พี่โจดูหน้าผมด้วยดูหน้าผมด้วย
เนี่ย อันนี้คือคืออาจารย์เรนเขาเล่น พี ซี นะฮะมันก็จะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าคนเล่น วี อาร์ ตอนนี้คือแบบโอ้โหโคตรเหนื่อยอ่ะ เฮ้ยแต่ไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยเหนื่อยจริงขนาดนี้นะฮะคุณผู้ชมตอนนี้คือแบบตอนนี้เราลอดไปแล้วประมาณสองร้อย สองร้อยสองเมตรนะฮะซึ่งบอกตรงๆว่ายังไม่ถึงที่หมายที่เราจะที่เราจะต้องไปไปเจอเลยนะฮะอีกนานเลยเนี่ยเดี๋ยวดูเห็นไหม มีความเมื่อย
อ่าแลนเซอร์บอกว่าการไต่ขึ้นมาด้วยความเร็ว
ฮะแลนเซอร์กำลังไต่มาเหรอ จริงดิเดี๋ยวนะ มันไต่มาไงอ่ะเดี๋ยว
ใส่ วี อาร์ ไต่มาเนี่ยแหละ
เชดเด้เนี่ยคือเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมตอนนี้คือแบบเรามาไกลมากแล้วอ่ะเราเราถอยกลับไม่ได้แล้วตอนนี้คือบอกเลยว่าถ้าหล่นถ้าหล่นไปตรงนี้คือแบบ ลั่นอ่ะ <laughs> ลั่นแน่นอนเนี่ยถ้าของ พี ซี มันจะไต่ลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะฮะก็จะ ก็จะไม่ไม่รู้สึกเท่าไหร่แต่ถ้าใส่ วี อาร์ มาตอนนี้คือแบบรู้สึกเลยอ่ะ
อ่ะนี่นี่นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูความต่างของ พี ซี นะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมจะปีนแบบไปตรงนู้นให้ดูแล้วกันบนนู้นอ่ะ
อ่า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 อะไร ไต่ไถหินขึ้นไป ไถหินขึ้นไปนะฮะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นนี่ อย่างเท่ ไปแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเรา เราเดินทางกันต่อเมื่อไหร่จะถึงวันเนี้ยเดี๋ยว โอ้โห เราเริ่มเห็นเห็นโซนหินที่มันเป็นแบบโค้งๆละ เออใกล้แล้วอีกนิดนึง อย่างที่บอกเราไป จะพยายามไปถึงแค่แคมป์แรกก็พอแล้วเราจะไม่ไปไหนอีกแล้ว นะฮะ เพราะมันสูงเกินไป สูงเกินเดี๋ยวนะ ตอนนี้อาจารย์เรนกำลัง ไต่ขึ้นไป เออ เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงวะ ไอ้สูงเกินเดี๋ยวนะ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย โอ้ยคุณเลซี่ เป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าด้วยนะ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า โอเค
เมื่อกี้มีคนใช้ stand บินขึ้นไปด้วยเนี่ย
โอ้โหโคตรโกงอ่ะเดี๋ยวกัน คือ บอกเลยว่าถ้า ไม่ได้พูดอะไรหมายถึง เหนื่อย นะฮะ เราต้อง ออมแรง ไต่ขึ้นไป ให้ได้ โอ้ย โอ้ย โอเค อ้าโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าไอ ไอ ไม่ติดอย่า มือเริ่มชาแล้ว มือเริ่มมือเริ่มชาในชีวิตจริงแล้วตอนนี้ โอ้ โอ้ เหนื่อย โอ้ยแขนชาไปหมดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ขอ พักก่อน ไม่ไหว ตอนนี้คือแบบ คือตอนนี้คือแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มือชา มือชาเลยตอนเนี้ย เกร็งมากอ่ะ เนี่ยตอนนี้คือมือชามาก นะฮะ คือเราไม่รู้ว่าเราจะ ไต่ได้ถึง ถึงแคมป์ข้างบนหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้คือแบบ คือเข้าใจแล้วว่า เวลาพวกนักปีนเขาอ่ะ เขาต้องร่างกายแข็งแรงขนาดไหน เขาต้องฝึกมากขนาดไหนนะฮะ คือแบบ ไอเราก็ไม่เคยปีนเขามาก่อน แล้วเราลองมาปีนแค่ แค่ปีนใน วี อาร์ นะเนี่ย ขอย้ำนะฮะ แค่ปีนใน วี อาร์ ยังเหนื่อยขนาดนี้ แล้วถ้าของจริงอ่ะ เหนื่อย จะเหนื่อยขนาดไหนนะฮะคุณผู้ชม คือคือแบบ แล้ว แล้วตอนนี้คือเราอยู่ใน อยู่ในพื้นที่ที่สภาพอากาศเลวร้ายมาก เพราะว่ามันมีแต่หมอก แล้วประเด็นคือตอนนี้เรายิ่งไต่ เราอาจจะมีสิทธิ์ทะลุเข้าไปใน เข้าไปในก้อนหิน ก้อนหินผาแล้วประเด็นคือว่าถ้าเราทะลุเข้าไปในหินผาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย โอกาสที่จะเกาะเนี่ยยากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ เพราะถ้าเราเกาะพลาดแม้แม้แต่ก้าวเดียวคือเราหล่นลงมาเลย นะ ซึ่งข้าพเจ้าหล่นประมาณเกือบหลายรอบอยู่นะฮะ โอ้โห คือเราตอนนี้เราจำไม่ได้แล้วว่าเราเหลืออีกกี่เมตรถึงจะถึงแคมป์นะฮะ ตอนนี้ระยะทางอ่า สามร้อย สามร้อยเมตรนะฮะ ตอนนี้คือเราไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถ ไต่ไปได้อีกนานแค่ไหนนะ ก่อนที่เราจะร่วงหล่นลงมาข้างล่างนะฮะ ซึ่งที่อาจารย์เอเรนบอกว่าตอนนี้คือคุณแลนเซอร์กำลัง ไต่ขึ้นมาเหมือนกันด้วย วี อาร์ เหมือนกันนะฮะ ซึ่งเขาจะไต่แบบ high speed นะฮะ ซึ่งเชื่อว่าเชื่อว่าคุณแลนเซอร์เขาไต่ไต่ผ่านนี้มาก่อนแล้ว เขาน่าจะชำนาญแล้ว นะฮะ เรานี่ก็คือไต่ครั้งแรกแต่เรามาไกลได้ขนาดนี้ก็ถือว่าภูมิใจมากแล้วนะฮะ เออ แต่ขอ ขอบอกไว้ก่อนนะฮะว่าถ้า ถ้าข้าพเจ้าปีนไปไม่ถึงเนี่ย ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เพราะว่าเราพยายามเต็มที่แล้วนะฮะ ตอนนี้คือแบบ มือชามาก เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไต่ได้ถึงไหนนะฮะ แต่เราก็จะเราจะไต่ถึงไต่ต่อไปให้ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรา เจอกันนะฮะ
พี่โจ
วี อาร์
เดี๋ยวครับพี่โจขึ้นถึงจะมีรางวัลให้
ได้ แคมป์อยู่ไหน ขอแคมป์หน่อย อ่า ตอนนี้ สภาพอากาศ เลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ เพลงจากหมู่บ้านข้างล่าง เราก็ ไม่ได้ยินแล้วนะฮะ โอเค เห็นแคมป์หรือยัง
ยังไม่เห็นเลย
Fuck เมื่อไหร่จะถึง ฮะ ฮะ อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์เล่น อยู่ไหน เหมือนได้ยินเสียง ใครกรีด ยังอยู่ใช่ไหม
อ่ะลงมาหาแล้วเนี่ย
ใจเย็น
มีอะไร
เปล่าเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงใครร้องหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
คนอื่นใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่คนอื่นผมไม่ได้ยิน
เมื่อกี้ได้ยินเสียงลั่นเลยอ่ะนี่เป็นการ ต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ ของลูกผู้ชาย นะฮะถึงแม้จะใช้อวตารผู้หญิงก็ตาม เราต้อง เราต้องไปให้ถึง ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
สวัสดีโจจัง
ฮะ ฮะ
ล่วง เมื่อกี้ล่วงไปข้างล่าง
ฮะล่วงเหรอ ยังไม่เจอใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้ผมล่วงไปข้างล่าง
เออ
ผมล่วงลงไปเพราะว่าบั๊กโดนดีดออกมา
เวรกรรม แต่ยังไม่
ไม่ได้ยินเสียงกรีดร้องผมใช่ไหมน่ะ
ไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้ผมไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวกัน เดี๋ยวนะ เฮ้ย เห็นข้างบนเริ่ม เริ่มแจ่มใสแล้ว เรา เราน่าจะเริ่มมีความหวังแล้วคุณผู้ชม โอเค อีกอีกหน่อยนึง เราต้องเราต้องทำให้ได้ เราว่าเรากำลังจะพ้นจุดที่อากาศแปรปรวนแล้วนะ เราหลังจากที่เราไต่มาประมาณสี่สิบนาที เฮ้ย เนี่ยนะ โอ้โห เป็นงวงช้างเลยอะ อ่ะ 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 เดี๋ยวนะยืนได้แล้วใช่ไหม โอเค โอ้ my god อะไรเนี่ย นี่มันอะไร โหเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทุกคนกำลัง หล่นลงมาเหรอ เฮ้ย my god
อ่าพี่โจ
ว่า
แคมแรกอยู่พันสาม
พันสาม ต้องขึ้นไปอีกเนี่ยเหรออ้าว สวัสดีนะ
อ่าคุณคุโรคุณคุโรเขาโดดลงไปแล้วอะ
ฮะคุณคุโรเนโกะเหรอตายแล้ว
ใช่ใช่คุณคุโรเขาโดดลงไปแล้ว
โดดลงไปแล้ว my god
ใช่โดดลงไปแล้ว
เมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตายแล้ว อุตส่าห์อุตส่าห์ปีนจะขึ้นไปหาซะหน่อย โดดลงมาแล้วซะได้ตอนนี้โอเคครับคุณผู้ชม กลายเป็นว่า คุโรเนโกะ โดดลงไปแล้วนะฮะ กลายเป็นว่าที่เราปีนมาจะปีนมาหาเนี่ยคือ โคตรเหนื่อยโคตรเหนื่อย โอเค ว่าแต่ว่าแต่ว่าแต่คุณอ่าคุณคุโรฮานะใช่ไหมแล้วคุณไต่ไปถึงไปถึงแคมป์ข้างบนแล้วใช่ไหม
เออเกือบถึงนะอยู่ที่เมื่อกี้ล่าสุดไปที่พันเจ็ดได้อะไม่ถึงน้ำแข็งเกือบแล้ว
โอ้พันเจ็ดเลยเหรอโหกี่ชั่วโมงอะน่ะ
อยู่แค่พันเจ็ดเอง
โห
เอ้ยเล่นตั้งแต่สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง my god
ครึ่งเพิ่งได้พันเจ็ด
ว่าไปแล้ว
สู้ๆแคมป์แคมป์ถัดไปอยู่แคมป์แคมป์ที่หนึ่งอยู่ประมาณพันสามนะ
โห พันสามตอนนี้เราไต่มาประมาณอ่าสี่ร้อยสี่สิบเก้า
ตอนนี้สี่ร้อยเชิญเลยครับ
<laughs> ไม่ถึงไม่ถึงไม่น่าถึง
เลย
โอ้
ไม่น่าถึงนะ
ตายตายพอดีคุณผู้ชม นะฮะคือแคมป์ที่เราจะตามหาเนี่ยอยู่นู้นเลย อยู่ข้างบนเลยนะฮะคือเอาเป็นว่าเราพอก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงๆนะตอนนี้คือแบบจะแย่เอานะฮะเราก็ไต่มาประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วนะฮะก็ยังไม่ถึงไหนเลยนะฮะก็ต้องอาจจะต้องจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะที่ทำให้ต้องผิดหวังกันฮะก็ถือว่าเปิดศักราชคลิปแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะกับ VRChat ของเรานะฮะในครั้งนี้ก็ก็คงต้องบอกลาแต่เพียงเท่านี้แหละคงไม่ไหวแล้วจริงๆนะฮะมันมันฝืนเกินนะฮะก็เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้ถ้ามีโอกาสถ้าข้าพเจ้าไหวกว่านี้นะฮะเดี๋ยวข้าพเจ้าอาจจะกลับมาทำ challenge ต่อนะฮะ
โจโจเดี๋ยวตอนปิดท้ายคลิปเดี๋ยวผมเอาไว้ให้โจดูเดี๋ยวตอนปิดท้ายคลิปเดี๋ยวผมให้โจดูเดี๋ยวให้ให้กำลังใจครั้งหน้า
ได้ ได้ได้ได้โอเค
หันหลังก่อนหันหลังก่อน
หันหลังก่อนเหรอกล้องไปทางนี้ก่อนนะฮะนี่ฮะคุณผู้ชมคือเรา
กล้องเห็นแน่นอน
เราไต่จนพ้นหมอกมาได้
เงียบไปนะเงียบไปนะ
แล้วนะฮะเดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะฮะว่าเราจะไต่ไปถึงไหนนะฮะโอเคก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้จอ padzang อาจารย์เอลิเวเกอร์ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ VRChat ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาพี่โจหันมาเนี่ย
อะไรอ่ะเฮ้ย
ขึ้นเตียงพี่เดี๋ยว
เดี๋ยว <laughs> ขึ้นขึ้นตรงนี้เลยเหรอใจ
จัดให้
ใจเย็นนะ
แต่ว่าคุณคุโรขึ้นไปถึงพันเจ็ดเลยนะไอ้สองพันเจ็ดนะ
พัน พันเจ็ดเลยใช่ไหม
ใช่
ก็ก็
สองพันเจ็ดสองพันเจ็ด
ปล่อยเขาไป เรา
สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดโอเคเราไม่ไหวแล้ว
ว่างจัด
โอ้โห
โดดเลยโดดเลย
ตายแล้ว แต่นะโอ้โหโอเค
อ่ะให้ผมให้ผมไปก่อนก็ได้พี่
ได้
บายบาย
โอ้โหไปแล้วนะโอเคเอามั่งเดี๋ยวนะเจอร์นิโม